สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เรียกได้ว่าจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องจริงๆนะคะสำหรับไอชินผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ชั้นนำระดับโลกค่ะ ที่วันนี้นะคะมาจัดกิจกรรมอยู่ที่บริษัทสื่อสากลจำกัดนั่นเองค่ะ ว่าแต่กิจกรรมในวันนี้เนี่ยจะสนุกและก็น่ารักขนาดไหนตามมาเลยค่ะ
บริษัทไอชินเอเซียประเทศไทยจำกัด ร่วมกับบริษัทสื่อสากลจำกัด จัดกิจกรรม Safety to School โครงการโรงเรียนปลอดภัยกับไอชิน เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกด้านความปลอดภัย และวินัยจราจรให้แก่เยาวชน จากโรงเรียนประชาราษฎร์บำเพ็ญกรุงเทพมหานคร ณ บริษัทสื่อสากลจำกัดสำนักงานใหญ่ โดยกิจกรรมแบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม อบรมตามสถานีต่างๆ ได้แก่ สถานี Safety Belt Station เสนอการสาธิตวิธีการใช้เข็มขัดนิรภัย และแสดงให้เห็นถึงอันตรายที่เกิดขึ้น หากไม่คาดเข็มขัดนิรภัย สถานี Skill Driving Junior Station ฝึกให้ลองหัดขับรถไฟฟ้าตามกฎจราจร โดยมีตำรวจจราจรเป็นผู้อบรม และสถานี Blind Spot Station การอบรมเรื่องจุดบอดในรถ และวิธีการระวังตัวให้รอดพ้นอันตรายจากรถยนต์ค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะจูนก็กำลังยืนอยู่กับคุณสุขดาซังนะคะผู้บริหารจากไอชินแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณสุขดาซังคะต้องบอกเลยว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่น่ารักมากๆเลยและจูนเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองหรือว่าน้องๆเนี่ยก็คงอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ ก็เลยอยากจะให้คุณสุขดาซังนะคะช่วยบอกสักนิดนึงว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้เนี่ยเราจัดมาขึ้นมาเพื่ออะไรบ้างคะ
Actually, we knew that the uh, car accident rate uh, and uh, the death rate in Thailand is quite high. And also the, uh, the kids also involved in the, this car accident death rate was high. So from that point, uh, we started from last year uh, for the safety drive and also related to the safety drive for kids. So this is our uh, purpose of doing these kind of events. So also uh, in our uh, Aisin overall, like Japan or other countries, there's no kind of these kind of events.
อ่าค่ะ
So um, actually, uh, this should be very uh, good, uh, how to say, experience for Thailand kids uh, to join these events. So from now on, uh, next year uh, and future, uh, we will do every year to expand more uh, about the safety. Yes.
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้นะคะ เราไปฟังความรู้สึกนะคะของน้องๆที่กำลังฝึกฝนการขับขี่อย่างปลอดภัยด้านหลังกันต่อเลยค่ะ
วันนี้ผมได้เรียนรู้การคาดเบลต์กับรู้การไฟจราจรกับรู้การเรื่องขี่รถครับ สนุกมากๆเลยครับ
สนุกมากเลยค่ะ ได้ความเรียนรู้เยอะเลย ขอขอบคุณมากเลยค่ะ
กิจกรรมที่ดีและมีประโยชน์แบบนี้ถ้าหากคุณผู้ชมนะคะ สนใจอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมบ้าง ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตามให้กับแฟนเพจของ Aisin รวมไปถึงติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ